เบลล่าที่ตอนนี้ลดสถานะแล้ว
ครับผม
จากคนที่ แฟนกันอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเป็นการ
ครับ
เหลือพี่น้อง
พี่น้องไงบ้าง
ใช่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 ก็
เกิดอะไรขึ้นอ่ะจริงๆในมุมของพี่เวียร์บ้าง
หมายถึงอะไรฮะ
หมายถึงว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงต้องมีการลดสถานะในมุมของพี่เวียร์บ้างน้องพูดไปแล้ว
ปรับใช่ไหมฮะ จริงๆจริงๆก็อย่างที่แบบว่าน้องได้พูดไปหมดแล้วแหละครับก็คือ เรามีการแบบว่าคุยกันมาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า บางทีอ่ะคนเรา คุยกันรู้จักกันอะไรเงี้ยเรามีอะไรเราก็จะแบบปรึกษากันตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องทั้งหมด ที่เราตัดสินใจที่แบบว่าจะปรับสถานะ ให้เหลือแค่พี่น้องแล้วก็แบบว่าจะมีความหวังดี ต่อกันอะไรเงี้ยได้ยินไหมฮะ
ได้ยิน
ครับแล้วก็ ยังแบบว่า คือเราเขาเรียกว่าอะไรทุกอย่างมันก็เป็นไปด้วยดีแล้วกันแล้วเราก็ไม่ได้แบบว่าทะเลาะ ไม่เคยมีเรื่องมือที่สามใดๆทั้งสิ้นไม่เคยมีเรื่องอื่นเลยมันเป็นเพียงแต่ว่ามุมมองบางอย่างที่เราแบบว่าค้นพบด้วยตัวเราเองว่าเอ้ยบางทีเราอยู่ในสถานะ ที่เป็นพี่น้องกันมันน่าจะดีกว่าแล้วก็ มีเหตุและผลคุยกันตลอดเพราะเราก็โตกันแล้วด้วยฮะ
พี่เวียมาตรงกลาง
เวียเก้า
ครับ
เก้าเวีย 9 ปี
ก็ ถามตรงนี้สิฮะ
9 ปีที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
กับน้องแล้วจุดถึงวินาทีที่เราต้องเอ่ยปากว่าขอลดสถานะเนี่ยมัน
ครับครับ
moment นั้นมันเป็นยังไงอ่ะ
จริงๆก็คือทุกอย่างมันก็คือ เราจะพูดไงดีล่ะมันก็ มันคือการที่เราคุยกันมาตลอดอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้แบบว่าอยู่ๆก็ ลดเลยหรือปรับเลยเราก็คือจริงๆคนที่แบบคบกันก็จะ มีการปรับจูนกันตลอดอยู่แล้วแต่พอมาถึงจุดจุดหนึ่งที่เราคิดว่า เออยังไงดีแล้วก็แบบว่าโอเคอย่างนี้ละกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันเป็นการตกลง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับเป็นการตกลงร่วมกันแบบไม่ได้แบบว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือเราคุยกันตลอดเราก็รู้สึกว่าเออดีจังเลยที่แบบ ที่เราได้คุยกันแล้วก็เข้าใจกัน แล้วมันก็ happy ที่แบบว่าได้เป็นแบบเนี้ยรู้สึกว่า happy ครับ
เพื่อด้วยระยะเวลาที่เราคบหาดูใจกันมากว่า9
ตั้งแต่กี่เดือนแล้ว
ปีอะไรเงี้ยมันก็แบบ
ครับ
เสียดาย
จริงๆไม่หรอกเราไม่เสียดายหรอกเพราะว่าจะพูดไงดีอ่ะคือ การที่เราได้รู้จักกันได้เรียนรู้กัน ได้รู้จักมุมมองของกันและกันมันก็เหมือนกับว่าเราต่างคนต่าง แลกเปลี่ยนความคิดสอนกันไปเรื่อยๆแล้วก็ ปรับความเข้าใจคนนี้เป็นแบบนี้แล้วก็มีส่วนที่ดีอะไรเงี้ยก็ซึมซับกันมาอะไรเงี้ยระยะเวลา9ปีก็ถือว่า wonderful มากก็ดีที่สุดแล้วครับ
ช่วงที่ลด
โอกาสที่จะกลับมา มี
อนาคตเดี๋ยวไม่รู้เลยฮะครับผม
ช่วงที่ลดสถานะนี่
อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ
ได้ทำใจไหมทำใจได้ไหม
ก็จริงๆถามว่ามันก็ไม่คงใช้คำว่าทำใจหรือว่าอะไรหรอกเพราะว่า เหมือนพูดไปหลายรอบแล้วนะว่าเราก็คุยกันมาตลอดใช่ครับเรารู้เราปรึกษากันตลอดไม่ใช่แบบว่า อาทิตย์หรือหนึ่งเดือนแล้วเราบอกว่าปุ๊บเราคุยกันมานานครับ
กี่เดือนแล้วคะพี่เวีย
แต่มีข่าวมาคนก็มองถึงสาเหตุอะไรเงี้ยคนโยงไป
ที่เราลดสถานะเหลือเพียงพี่น้อง
ก็นานแล้วครับนานแล้วสักพักเลยแหละครับสักพักเลย
หาคนนู้นคนนี้อะไรเงี้ย
ในกระแสข่าวมันโยงไปหามือที่สามอยู่เยอะมากพอสมควร
ก
มันมีเรื่องมือที่สามเข้ามาด้วย
็ ไม่มีครับไม่มีไม่มีก็อยากให้ อย่าไปโยงอย่าไปทำร้ายคนอื่นก็คือเรื่องนี้มันก็คือเป็นเรื่องของคนสองคน
อืม
พอเป็นข่าวกับมือที่สามคนนั้นเรามีโอกาสได้พูดคุยกันก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับพี่เวียร์
กับ
กับเบลล่าได้มีโอกาสได้พูดคุยกันไหม
หมายถึงเรื่องอะไรฮะ
เรื่องที่พี่เวียร์มี
เรื่องมือที่สามที่มีกระแสข่าวโยงอย่างคนนู้น
เรื่องมือที่สาม
ไม่ครับไม่เพราะว่าเราก็รู้ว่ามันไม่มีเราไม่จะคุยทำไมครับ
กับคนที่เป็นมือที่สามที่โยงกันมาอย่างน้องพลอยอย่างเงี้ยกับพระพายอะไรอย่างเงี้ย
ก็หลายคนผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมคนถึงเชื่อมโยงไปแบบนี้เพราะว่า มันส่งผลเสียกับคนอื่นเพราะว่ามันไม่มีอะไรเลยทุกคนที่รู้จักเราทุกคนที่รู้จักคนที่เป็นข่าวก็รู้ว่ามันไม่มีอะไรแล้วก็รู้สึกว่าเราเสียใจที่คนไปโยงแล้วก็ทำให้เขาเสียชื่อเสียงซึ่งเลิกทำเถอะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว ขอให้มันแบบว่า เป็นแบบนี้ดีแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่า ผมกับน้องก็เนาะเราก็พูดกันชัดเจนว่าเรารู้สึกโอเคกับสิ่งตอนนี้ที่เราตัดสินใจแล้วก็ไม่มีเรื่องอื่นๆเข้ามาเกี่ยวข้องไม่มีมือที่สามมือที่สี่อะไรไม่มีเลิกโยงเถอะครับครับผม จริงๆก็ได้คุยกันเพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่มที่ไป13หมูป่าเขาก็ค่อนข้างกังวลเรื่องนี้มากเพราะว่าทุกคนรู้จัก กันดีเพราะเราเป็นเหมือนครอบครัวเป็นเหมือนคนต่างถิ่นที่แบบว่า ต้องมาใช้ชีวิตด้วยกันอะไรเงี้ยแล้วพอมีข่าวทุกคนก็รู้สึกเสียใจ กับมุมมองหรือว่า ความเห็นบางอย่างของคนบางคนที่ไปทำร้ายความรู้สึก ก็เราก็เสียใจครับ
เป็นเพราะว่าพลอยเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มที่สาม
ไม่ฮะจริงๆเรามีไปกันสองคนครับมีพลอยแล้วก็มีส้ม
อืม
ใช่เราก็ดูแลเราก็ต้องดูแลกันทุกคนก็สนิทเหมือนกันหมดเท่ากัน ก็รู้สึกเสียใจก็อย่าไปว่าอย่าไปทำแบบนี้เลยครับ ครับ
อ่าที่น่านที่
อืมอืมอืม ครับผม อ๋อก็ไม่มีอะไรไม่ใช่น้องไม่ใช่พลอยไม่ใช่ใครที่ถูกโยงหรอกครับครับผมก็ไปทำงานไปอะไร
ก็เลยกลาย คือเดากันไปใหญ่ว่ามีผู้หญิงไปหาที่เวียที่โน่น
ก็โสดแล้วทำอะไรก็ได้
นั่นแหละมันก็เลยกลายเป็นข่าวไงว่าเวีย move on เร็วอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆแล้วถามว่าอยาก move on ไหมจริงๆแล้ว ผมก็ไม่รู้นะผมก็รู้สึกว่า คือทุกอย่างที่มันเป็นอยู่ตอนเนี้ยมันดีอยู่แล้ว ถามว่าอยาก move on ไหมจริงๆผมก็ไม่ได้แบบว่าอุ๊ย ขนาดนั้นคือผม move on ได้อยู่แล้วมันก็ทุกคนก็ต้อง move on เนาะ move on มันก็คือการที่แบบเราไม่ได้ยึดติดอยู่กับ เรื่องเดิมๆหรือว่าเราเดินต่อไม่ได้ไงทุกคนก็ต้องแบบว่า มันก็ต้องก้าวไปข้างหน้าเนาะใช่ครับ
ตอนนี้พร้อมใช่ไหมกับการ move on พร้อมไหม
โอ้ก็เรื่อยๆครับก็ค่อยๆดูไป
มีเข้ามาหรือยังคะ
มี
ในวงการหรือนอกวงการ
ในวงการไม่มีหรอกครับ
เออ
ก็มีคุย
ก็มีคุยแต่นอกวงการเลย
ก็เป็นเรื่องส่วนตัวแล้วกันครับ
เวียร์ไปยังกดไลค์น้องเบลล่าอยู่
เออ
ยังก็โอ้โหก็ เราไม่ได้ทะเลาะไม่ได้แบบว่า เราก็ยัง คุยกันยังแบบว่าอะไรปกติ
ในฐานะที่ห่วงใยน้อง
ใช่ครับ
ไม่
แล้วก็เป็น
แฟนคลับก็เห็นว่าเหมือนแบบพอไปกดไลค์ก็ยังแบบมีความหวังว่าอาจจะแบบ
อยากแฟนแฟนแฟนยังมีลุ้น
จะ return กัน
อ๋อก็เข้าใจครับว่าแบบว่า
กันอะไรอย่างเงี้ย
คนที่ support เราทั้งพี่ๆสื่อมวลชนทั้งแฟนๆก็คงรู้สึกเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นแต่ว่า ก็อยากให้เนาะเราตัดสินใจกันแบบนี้เนาะผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะเข้าใจแล้วก็ ให้กำลังใจพวกเราสองคนต่อไปในเรื่องของการทำงานในเรื่องของอนาคตของแต่ละคนก็ยังไงก็ขอบคุณที่ support พวกเราครับ
ในการติดตามโซเชียลของน้องเบลล่าในมุมของพี่เวียร์เองแบบติดตามน้องยังไงบ้างคะก็ดูตลอดกดไลค์ตลอด
ก็ไม่ขนาดนั้นหรอกครับรูปไหนที่มันแบบเอ้ยเจ๋งเราก็กดไลค์ปกติครับ
ความรู้สึกต่อเบลล่าตอนนี้เป็นไงบ้าง
ก็ปกติก็ปกติเราก็รู้สึกดีๆให้กันใช่ครับเพราะเราก็ไม่ได้ทะเลาะอะไรกันเนาะ เราก็คุยกันเป็นพี่น้องที่ดีกัน
ก็ยัง
ห่วงใยกันมีอะไรที่แบบช่วยเหลือได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะคอยช่วยเหลือเขานี่แหละครับ
เรื่อง เรื่องน้องหมา
อ่า
ที่ค่อนข้างแบบว่าจะต้องแบบส่งรูปไปให้แม่ดูอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่า เด็กๆก็เขาก็เลี้ยงมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าแฟนๆก็มีลุ้นใช่ไหมพี่เวีย
พี่เวียมัน
โอ้ย <chuckles> ผมว่าให้เป็นเรื่องของอนาคตนะครับ
พี่เวียมันมีประเด็นอยู่ประเด็นว่าพี่เวียเคยได้เรื่องที่เลิกกับน้องเพราะว่ามีประเด็นว่าเคลียร์กันไม่ลงตัวเรื่องการแต่งงาน
เพราะไม่เกี่ยวเลยครับไม่มีเรื่องนี้ครับ
อย่างเรื่องนี้คือเรามองยังไงกันบ้างคะ
ก็คนก็คงมีแบบว่าต่างคนก็ต่างแบบว่าอยากจะหาคำตอบใช่ไหมฮะว่า มันเกิดเพราะอะไรก็ไม่ต้องไปหาหรอกครับมันเป็นเรื่องที่เราคุยกันสองคนแล้วก็ ปรับความเข้าใจทุกอย่างแล้วก็ตัดสินใจให้โอเคออกมาแบบนี้ซึ่ง ทุกอย่างคือเป็นไปได้ด้วยดีนะเอางี้แล้วกันก็
โอเคนะครับ
ขอบคุณทุกคนแล้วกันครับที่แบบว่าคอยให้กำลังใจพวกเราทั้งสองคนมาตลอด ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
Everything good ใช่ไหมครับ
โอเคครับพี่เวียร์เรียบร้อย
โอเคครับผมขอบคุณครับ
พี่เวีย insert แป๊บ
พี่เวีย insert ก่อน insert ก่อน
ไปนะ
ต่อแล้วครับ